มืดต้นล่ะบ่เห็นหน้าเจ๊แหล่เลยหนึ่ง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะเจ๊แหล่
ะ
ะ
เจ๊แหล่ใช่ไหมฮะ
เจแลเนาะค่ะ อยู่ทางใดเนาะค่ะนี่
เจ๊แหล่อยู่บ้านผักตบจ้า
โอ
โอ
คนบ้าน้ผักตบเฮานี่ล่ะจ้า
้
โอ้ใกล้ๆกันนี่เนาะเจ๊เนาะ
โอ้ ใกล้ๆ
แม่นจ้า
โอ้
เป็นเป็นครั้งแรกเนาะที่ทางช่องได้มาถ่ายทำนะครับผม
อืม ค่ะ
แม่นจ้ะได้ยินว่าเพิ่นแม่น
ยินข่าวว่าแม่น เออ
เป็นยังไงเนาะ
เลขหยังค่ะเลขคำนวณหรือเลขฝันค่ะหรือจัง
เลขฝันค่ะ
โอ้ คนมีเส้นฝันดี ฝันฝันแม่นบ่ค่ะส่วนมากที่เขาดู
อืม
จ้า
ดู
ส่วนมากจะฝันมากกว่าจ้า เลขคำนวณมีแต่ของพ่อสาวแหล่น่ะล่ะจ้า แต่ว่าบ่ได้ถามเพิ่นงวดนี้ว่าเพิ่นเด่นตัวใด
อืม โอ้มีเลขคำนวณอีก
จ้า ของพ่อสาวแหล่ก็แม่นของเราอยู่เด้อ
ค่ะ
เรา
โอ
เราแม่นสุดๆล่ะในบ้านผักตบคนหนึ่งนะ
้ ว้าสิบ่
อ๋อ
อืม
ไปถ่ายทำได้อยู่บ่สิบ่ขอเลาถ่ายได้อยู่บ่นี่
ผัวเราบ่มักดัง
ไปล่ะ
โอ
บ่
้
<laughs> เราบ่มัก
ให้สาวแหล่มาให้บ่ได้บ่จ้าคันแม่นอีหลี
เนาะ
จ้า เดี๋ยวสิไปตามมาให้ดอกจ้า
จ้าสาวแหล่เอาน้ำพอมาให้ไหม
อืม
โอ
จ้า
้ เลขสูตรนี้ว่าแม่นดังเลยอยู่ในหันในบ้านผักตบ
จ้า
นี่แหละเนาะ
จ้า
นำหาอยู่พึ่งพ่อตัวจริงเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นพึ่งมา
ว่างหันเป็นอีหยังก่อสาวแหล่ว่างหันไปรถอีหยังล้มอยู่ไสก่อ
รถเอิ้นปิกอัพเลี้ยวตัดหน้ามอเตอร์ไซค์สาวแหล่ไปเอาข้าวเกรียบอยู่อำเภอบ้านผือจ้า ตัดหน้าเฮาจ้อๆเลยตำตึ้งเลย
อืม
อ
เข้าไปนอนโรงพืยาบาลอยู่สี่ห้าคืน
ม
โอ
บ่โอ้้
เป็นหยังหลายบ่จ้า
ไคแหน่บ่อนเป็นอิหยังหลายค่ะ เพียงแต่มันนั่นเจ็บหัวหัว หัวโนแหน่หน่อยหนึ่งกับปวดก้นกบเฮานี่ล่ะจ้า มันโล่มกระแทกแรงคักโพด
อืมโอ้ ต่ำแห้งปานนั้นบ่เป็นหยังขอแสดงว่ามีของดีเนาะ
แม่น
จ้า มี นางก็ว่ามีผู้นำคุ้มครองอยู่ล่ะจ้า
โอ
อ๋อ
้
ครับ
เป็นปู่บ่คะหรือจั่งใด
มันก็สิมีแหน่อยู่
กับเพิ่นอยู่วัดสะมณีเนาะ
จ้า
โอ
โอ
วัดสะมณีบ้านพักต้
้
โอ
บแหม
้
เพิ่นถือปูเพิ่นถือปูวัดสะมณี
ปู่อยู่สามณี
จ้า
มันคุ้มครองเนาะ
วัดสะมณีนี่ปูหยังฮึโย
ปู่โคตรจ้า
ปูโคตรเนาะ
โอ้ครับผม
จ้า
โอ้
ข่อยได้ข่าวว่าปูโคตรนี่ให้รางวัลที่หนึ่งเขาเจ้าดูดู
แม่นจ้า
งวดนี้เจ้าก็ฝันเกี่ยวปูโคตรนั่นบ่
ปาด
จ้า
อืมเพิ่น
อ้าว
บ่แม่นเพิ่นสิให้โชคเจ้าบ่เจ๊
ปาดเออ
แม่ อืม พากันไปขอกับย่า ย่าเพิ่นเมื่อกี้นี่เพิ่นให้ย่ามาสามสามมันออกสี่สี่ไหมจ้า
อืม
บ่โอ้ยบ่ซื้อขึ้นซื้อลงแน่เนาะ
<laughs> จ้า บ่ได้หยับขึ้นหยับลง
หางเดียวนึงเนาะ
หางเดียวสามสามสี่สี่เพิ่นให้
แม่น
อืม
ตองเนาะ อืมมื้อวานนี่เป็นงาน
แม่นจ้ะทอดเทียนพรรษาอยู่วัดสมณีเราจ้ะมื้อวานนี้
อยู่วัดสามณีเนาะ เจแหลมีตัวเลขแนวทางของทางวัดมาฝากบ่
เจ้แหล่ อืม ของทางวัดบ่ทันได้ถามอาจารย์อยู่จ้ะว่าเพิ่นได้ตัวใดแต่เก่านี่อาจารย์บิ๊กก็ผู้หนึ่งล่ะค่ะที่แม่นที่สุดแล้วก็
แม่นได้ยินข่าวอยู่
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าเป็นยอดเงินอีหยังมีงานแน่นี่คือจะ
อืม
เข้ารถ
เข้าโลด
จ้า
ของวัดสามณีเนาะ
แม่น
จะเอาไว้โอกาสหน้าเจแหล่จังตามมาฝากทีมงาน
วัน
แต่ว่าตอนนี้คือเจแหล่มีเลขในใจก็คือเลขฝัน
จ้า จ้า
ฝันจังใดค่ะบัดนี้
อืมเอาเว้าเรียงฝันให้ฟังแหน่
ฝัน ฝันเห็นปลาตายไหมจ้ะ แต่ว่าที่มักอยู่แน่ๆที่มักอยู่นี่มีเลขอยู่สองหาง
อืม
ศูนย์ศูนย์กับแปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์กับแปดศูนย์
จ้า
ปลาตาย
จ้า ฝันเห็นปลาตายไหมจ้ะ
อื
ปลาหยังล่ะเจ
อืม
ม
ปลาตะเพียนเฮานี่ล่ะจ้ะบ่แม่นปลาใหญ่
มันเป็นเลมันเป็นเกล็ดดิคันปลาตะเพียน มันมีเกล็ด
เออ
บ่รู้แต่
เนาะ
อืม
ว่านางมา
โอ้เจ้ามักแม่นบ่
นางถือตาน้ำปลา
อืมเจ้ามัก
ตี
ตีบ่คือกันเด้
ตีบ่คือ
จ้า
แต่ละคนฝัน
กันอืม
แม่น
เจ๊ตีว่าหยังก็ค่ะ แปด
มักที่สุดก็คือแปดศูนย์ล่ะจ้ะ
แปดศูนย์อืม
แปดศูนย์เจ็ดศูนย์เนี่ยเนาะมีเจ็ดด้วยเนาะ
จ้า
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์มักที่สุดเนาะค่ะสามตัวบ่มีบ่ค่ะ
อืม
สามตัวบ่ทันได้ได้อยู่จ้ะจักสิตีเป็นจั่งใดสี่แปดศูนย์บ่
แต่ สี่แปด
อื
สี่แปดศูนย์
ศูนย์
ม
นำแม่ยิงเราน่ะ
หรือว่าหรือว่าพี่น้องเพิ่นสิตีเอาก็ให้เพิ่นตีเอาเนาะเจเนาะ
จ้า
ปลาปลาตะเพียนแหละครับเจ๊
จ้า
ปลาตะเพียนตาย
จ้า
อืมเจ๊แหล่ก็ตีเป็นแปดศูนย์
จ้า
กับศูนย์ศูนย์
จ้า
ครับอืมปลามีเกล็ดเนาะอยู่ที่
ก็
แม่น
เอฟซีช่วยกัน
แล้ว
ก็อาจสิเป็นเจ็ดศูนย์ไปจั่งซี้ก็ได้
แปลเนาะ
แล้ว
อื
แล้วแต่ผู้ตี
แต่คนฝันคือกันเด้
ม
แล้วแต่ลัทธิคนพร้อมอืม
อืม
ครับ
อืมแล้วแต่คนฝันพร้อมปลาตายกับเจ็ดแปดศูนย์บ่
จ้า
แปดศูนย์ครับตัวใดก็ค่ะ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ล่ะนางมักศูนย์ศูนย์เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลตัวนางมักที่สุด
ฮะ
เลขศูนย์ศูนย์งวดนี้
อืม วันเจ็ดศูนย์เอาบ่
อืม ปลามีเกล็ดเนาะเอาด้วยก็ดีครับเนาะ
จ้า
เจ็ดศูนย์เนาะกันมัน
เจ๊เนาะกันไว้นะ
จ้า
ลงเนาะ
จ้า
กันมันขึ้นมันลงบาดนี้
งวดเมื่อกี้นี่ก็ไปขอนำปู่โคตรเมื่อกี้นี่เพิ่นให้ศูนย์สามสามสามตัวตรงๆไปจับปิงปองอยู่หอปู่อ้นจุดธูป
ครับ
เพิ่นให้
อืม
อืม
มาศูนย์สามสามมันออกสี่สี่
โอ
ค่ะ
ทั้งทั้งแฟนนั่งมันเขียนไว้สี่สี่แล้วเพิ่นไปตัดทิ้งไปเอาไปเอาสี่เก้ามาแทนเลยบ่เลยบ่ได้จ่อยเลยอด
้
อืม
จ่อย
<laughs>
ที่จริงว่าเมื่อกี้ก็น่าจะถูกนะสี่สี่เลยบ่ถูกจ่อยตัดออก้จ้ะ
โอ เอาแก้ตัวใหม่นะเจ๊เนาะ
เสียดายเนาะ
จ้า
ขึ้นลงเอาสามตัวนี่สี่แปดศูนย์
จ้า
มากที่สุดคือตัวใดก็จ้า
มักที่สุดก็แปดศูนย์เลยจ้ะ
แปดศูนย์
อืม
แปดศูนย์ศูนย์แปดครับออเดอร์พี่น้องแอดสิวงกลมไว้ตรงแปดศูนย์
ครับ
ฝันนี่ฝันเป็นออกเลยบ่ค่ะ
จ้า
ส่วนมากก็แม่นเนาะค่ะ ค่ะส่วนมากก็บอกบอกหมู่บ่ค่ะแต่เก่า
ก็ส่วนมากก็บ่ค่อยได้บอกไผดอกจ้ะ
อืม
เก็บ
ซื้อเอาเอง
ซื้อเองซื้อเอาเอง
จ้ะซื้อเอาเอง
โอ้มื้อนี้มาขายผ้ามาพ้อกัน
อืม
งวดหนึ่งแปดน่ะก็ฝันตรงตรงปู่ปู่มาบอกให้เป็นให้เป็นตัวเลยมึงอยากได้มึงซื้อไปซื้อเอาเด้อหนึ่งแปดก็ออกเต็มเต็มเลยงวดหนึ่งแปดก็ได้แต่ว่าบ่ได้ซื้อหลาย
โอ
อื้
ตัวเดียวนึงน่ะ
ม
จ้า
อืมคันตัวเดียวยังซื้อง่ายเนาะหนึ่งแปดแปดหนึ่งคันบ่ได้ซื้อหลายถือแก๊กบาทละงวดนั้น
อืม หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
สองพัน
โอ้
<chuckles>
ค่ะ เอาดีใจนำบ่ได้
ครับ
สองพันก็หลายเติบอยู่เนาะสำหรับ
จ้า
ครับผม
อันผู้งบน้อย แต่ว่างวดนี้ก็มักแปดศูนย์ศูนย์แปด
ค่ะ
เลขงามเลยล่ะ
อืมเลขงามอยู่ครับ
แปดศูนย์ศูนย์แปดคือคืออยู่พี่น้อง งวดนี้คิดว่าสิถืออีกว่าค่ะ
ก็คิดว่ามั่นใจก็ว่าสิมาอยู่ล่ะจ้ะ
อืม ส่วนมากเพิ่นก็บ่มีเงินซื้อหลายเนาะ
จ้า
ซื้อหน่อยๆ
ช่วงนี้
เมื่อ
อืม บ่ได้ขายของก็ยากยากแหมจ้ะ
อืม
บางมื้อก็ไปหาย่างข้าวเกรียบขาย ไปเอาข้าวเกรียบนี่ล่ะจั่งว่าได้ไปประสบอุบัติเหตุอยู่อำเภอบ้านผือเรา
อืม
โอ
อืม้ เลยบ่ได้หาเงินซ้ำบาดนี้
จ้า เลยบ่ได้หาเงิน ช่วงหว่างกี้นี่พ่อก็บ่ อั่น ประสบอุบัติเหตุมาพ่อก็บ่ให้จับฮอดรถเพิ่งให้จับมื้อนี้ล่ะจ้า
อื
อืม
มเลยได้มาขายผ้า
มันเป็น
มา
มาขาย
จ้า
เจอกันโดยบังเอิญ
เสื้ออืม
จ้า
นะฮะเจ๊แหล่
มันก็เป็น
อืม
สาวแหล่นะฮะ
ห่วงเนาะ
มื้อนี้สิได้อุดหนุนเสื้อช่วยเพิ่นกะงวดนี้จักสิมีเงินซื้อบ่มีพี่น้อง
<laughs>
เบิกทรัพย์
เออ
เสื้อตัวเท่าไหร่นะครับ
ได้ซื้อสิ
ยี่สิบบาทจ้ายี่สิบบาท
เสื้ออะไรถูกแท้ครับยี่สิบบาท
โอ้
เสียงไหนคือถือใส่เจ้
เหมาเหมาพี่น้อง
หาไม่ดินี่เนาะ
ผ้าใหม่ค่ะบ่บ่แม่นผ้าเก่าเดะค่ะผ้าใหม่ให้ม่
ตัวละเก้าบาท โอ
ตัวละเศร้าบาท
ซาวบาทจ้าซาวบาท
เสียใส่นอน อืม
อืมตัวละยี่สิบบาทนะฮะ
ยี่สิบบาทนี่จ้า
โอ
อาดงาม
้
ใส่
อยู่งาม
เอา
นุ่งนอนใส่สบายเด้อค่ะเด้อเสื้อผ้า
อยู่ อืม
สาวแหล่นะขายเสื้อด้วยนะครับผม
แบบนี้เรา
มาขายเสียได้พอกัน
ขายทุกอย่าง
อืม
เอา
เอาเป็นกำลังใจให้
มาจับแนวทางให้
เลยค่ะ
แปดศูนย์
นิ่งๆหนะครับเจ๊
นิ่งๆอย่าติง
ศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์ สี่แปดศูนย์ แล้วก็สี่แปดนะคะ
อืม
มักกะจัดเพราะ
แนวทางของเจ๊แหล่
สาวแหล่เพิ่นตัดสามตัวเพิ่นมักสามตัวคือสี่แปดศูนย์เนาะ
อืม
จ้า
ก็เลยตัดออกได้ขายเสื้อผ้าตัวละยี่สิบบาท
อืมจะได้ไปเปิดร้านประจักเนาะเปิดร้านขายผ้าประจักบาทนี่
อืมเปิดร้าน นี่ได้ตั้งสำนัก
<laughs> บอกบอกเลขเป็น <laughs> อ่าเพิ่นฝันดีอยากบอกค่ะ
บอกเลขแม่นเนาะ
บางคนก็ฝันแล้วก็บ่มีงบซื้อก็บอกหมู่เอา บางคนงบหลายเพิ่นก็ตื้นเอาผู้เดียว
หันหน้าพี่นะเจ๊เออเอาพี่น้อง
ค่ะมื้อนี้ก็ เจ๊แหล่ฝากเป็นแนวทาง ค่ะโอ้ยค่ะ สู้ๆเด้อค่ะ เพิ่นไปขายผ้าตัวละเศร้าบาทพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นงานแรกที่ได้ออกมาขายผ้าหลังจากเกิดอุบัติเหตุ แอดก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อค่ะคันพ่อก็อุดหนุนแน่เนาะ